สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆมาดูวิธีคิดการรับมือกับกราฟทองคำนะครับ ว่าเวลาที่เราเจอกราฟทองอ่ะพี่ๆมันทุบลงมาแรงๆเงี้ย เราควรจะคิดยังไงนะครับ หรือว่าตัดสินใจยังไงดีโอเคไหมครับ เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้ครับผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่เทรดทองต้องเคยเจออยู่แล้วนะ นิสัยทองอ่ะมันชอบทำแบบนี้แหละ นะครับ เวลาถ้ามันจะทุบเนี่ยมันชอบทุบแรงนะครับ วันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสถึงหมื่นจุดเลยก็มีนะครับ ค่าเฉลี่ยของมันที่ผมเจอนะพี่ๆมันจะอยู่ประมาณสักแบบ เจ็ดพัน อ่านะครับ เจ็ดพัน ถึง หมื่น จุด แล้วมันจะหยุดละแถวๆเนี้ย อ่านะครับ เจ็ดพัน ถึง หมื่น จุดตรงเนี้ยแล้วมันจะหยุดแล้วนะครับ แล้วเราจะเริ่มคิดเป็นยังไงก็คือคิดจากจุดสูงสุดย่อลงมาหรือว่าจุดสูงสุดของวันนั้นนะครับ แล้วก็ย่อลงมาประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นสมมติแถวๆเนี้ยครับที่เราเห็นเนี่ยมันขึ้นไปทำจุดสูงสุดของมันวันนั้นนะประมาณแถวๆนี้นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็ทุบลงมาเลย นะครับ ตรงเนี้ยพี่ๆที่มันทุบลงมานี่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน จุดเลยนะ ส่วนมากอาจจะประมาณ หมื่น แล้วมันจะหยุดนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็มีโอกาสเลยเลยไปได้เนาะมันอยู่ที่ว่าโซนที่มันจะไปถึงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะครับ บางทีโซนอยู่ไม่ถึงหมื่นจุดเนี่ยมันก็อาจจะมาสักแบบ เจ็ดพัน หกพัน อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับโซนด้วยเนาะโอเคไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้ทุกคนทำเลยนะ ก็คือเวลาที่เห็นกราฟมันลงมาเนี่ยแล้วเราก็ไปถัว buy เรื่อยๆอ่านะครับแบบเฮ้ยมันลงมาแรงแล้วกลัวตกรถรีบเข้าก่อนกลัวมันแบบถอดไส้หรือว่าทิ้งไส้ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ย คือถามว่ามันมีโอกาสทำแบบนั้นได้ไหมมันมีนะพี่ๆแต่ว่าการที่เราไปรับออเดอร์แบบนั้นนะมันจะค่อนข้างเสี่ยงสูงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะว่าเวลาที่เราเจอกราฟทุบลงมาแรงๆเนี่ยเราควรทำยังไงโอเคไหมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Golfpy trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับ แล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี TradingView แล้วด้วยนะครับ สามารถเทรดผ่าน TradingView ได้เลยนะครับ การฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับ แถมตัวของ Tickmill เองนะครับก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับ พี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA CySEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับ ประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ Raw นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผม step แรกนะครับที่ผมอยากให้พี่ๆทุกคนทำเวลาเจอกราฟมันทุบลงมาแรงๆเนี่ยก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับอันนี้คือ step แรกเลยนะการที่พี่ๆจะเทรดทองในช่วงที่มันทุบลงมาแรงๆได้นะครับผมแนะนำว่ายังไม่ต้องทำอะไรให้อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับสิ่งที่สองที่เราควรทำหลังจากนั้นนะครับคือให้เราเนี่ยไปหาโซนดูดีเพื่อรอไว้ได้นะครับสมมุติเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองพามาดู สมมติอย่างช็อตนี้ก็ได้ที่ผ่านมานะครับเนี่ยมันทุบลงมาแรงๆใช่ไหมครับสิ่งที่เราควรทำก็คือไปรอดูเลยว่าเฮ้ยมีโซนไหนดูดีนะครับซึ่งไอ้นิสัยกราฟติดเทรนพวกเนี้ยพี่ๆมันค่อนข้างวิ่งตาม เอช สี่ น้อยนะหรือว่ารอบเทรดมันจะน้อยนะครับแต่ถามว่าเทรดง่ายไหมใน เอช สี่ คือมันจะเทรดง่ายแต่โอกาสหรือว่ารอบเทรดมันจะน้อยนั่นเองนะครับสมมุติตรงเนี้ยถ้าพี่ๆรอเทรดแต่ เอช สี่ นะครับก็สามารถเทรดได้เนาะเช่นแบบตรงนี้เป็น High Low High ใหม่ใช่ไหมครับย้อนกลับลงมากินแง่งแรกมีโซนนี้ดูดีอะไรพวกเนี้ยเราก็อาจจะหา buy ตรงเนี้ยขึ้นไปได้ใช่ไหมครับต่อมาอันนี้เป็น High Low break ขึ้นไปได้ High ใหม่ย้อนลงมากินแง่งแรกโซนดูดีอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ค่อยหา buy ตรงเนี้ยขึ้นไปใหม่ นะครับคือมันถามว่าเทรด เอช สี่ ได้ไหมพี่ๆมันเทรดได้นะแต่รอบหรือว่าโอกาสมันจะน้อยนั่นเองนะครับผมก็เลยชอบเทรดทองคำที่ time frame เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า พวกนี้เป็นหลักนะครับแต่ก็จะไม่ได้เทรดแค่ time frame นั้น time frame เดียวเนาะผมจะหมุนหมุน time frame หรือว่า multi time frame ด้วยนะครับว่าเฮ้ยจังหวะนั้นเนี่ยถ้า เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า มันหลุดลงมาแล้วตรงไหนน่ารอต่อของ เอช หนึ่ง เอช สี่ อะไรประมาณนี้โอเคไหมครับแต่อย่างที่ผมบอกเราไม่จำเป็นต้องไป pending ไว้ทุกที่ทุกโซนขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอกราฟทุบแรงๆอะครับให้เราใจเย็นๆก่อนแล้วรอก่อนนะครับถ้ากราฟมาถึงโซนแล้วมี confirm เราค่อยเล่นก็ได้นะครับอ่ะผมลองพามาดูเนาะเอ่อสมมติจังหวะนี้ก็ได้ นะครับจังหวะตรงเนี้ยพี่ๆที่มันทุบลงมาพวกเนี้ยนิสัยมันเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะส่วนมากมันจะประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น จุด นะครับตรงนี้คือประมาณเท่าไหร่ เจ็ดพันหกร้อย ใช่ไหมครับแต่ถามว่าเราเทรดจริงตอนนั้นเนี่ยเราจะรู้ไหมพี่ๆว่าเฮ้ยมันน่าจะลงมาแบบ เจ็ดพัน จุดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันจะไปหมื่นจุดหรือมันจะไปไหนเราไม่รู้นะครับสิ่งที่เรารู้ก็คือเราก็แค่รอให้มันลงมาเสร็จแล้วมาถึงโซนแล้วมี confirm แล้วเราค่อยเล่น นะครับอย่าเพิ่งรีบไปเอ้ย pending เลยแล้วกันติดแน่อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งนะครับมันมีโอกาสที่มันจะหลุดลงมาต่อเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอกราฟมันมาถึงโซนเราแล้วใช่ไหมครับพี่ๆก็ค่อยรอ confirm อ่าถ้ามี confirm เราก็ค่อยเล่นถ้าไม่มีเราก็ปล่อยไปก็ได้ นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไอ้พวกเนี้ยพี่ๆสามารถหมุน time frame ได้เนาะอาจจะไปดูแบบ เอช สี่ เอช หนึ่ง พวกเนี้ยประกอบกันแบบเนี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าสอง time frame เนี่ยผมสำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็น time frame พี่ time frame น้องกันนะครับเราสามารถหมุนหรือว่าปรับแต่งได้นะครับเช่นเมื่อกี้ เอช สี่ เราอาจจะได้โซนนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้า เอช หนึ่ง ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม อ่าเราจะไปรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันจะติดหรือมันจะหลุดเราไม่รู้นะครับสิ่งที่เรารอได้ก็คือรอให้กราฟมาถึงโซนแล้วมี confirm เราค่อยเล่น นะครับโอเคไหมอ่ะตรงนี้ผมลองพาดูนิดนึงเนาะ สมมติกราฟมาถึงโซนแล้วนะครับเรารอ เอ็ม ห้า confirm แล้วเราค่อยเล่นก็ได้นะครับจะได้ไม้หรือว่าตกรถตรงเนี้ยอยู่ที่กราฟจะให้นะไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยรอ confirm แล้วเราจะได้ไม้ตลอดนะครับแต่มันจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นได้นะครับอย่าไปถัวถัวถัวลงมาเรื่อยๆแบบนี้พี่มันเสี่ยง นะครับเผลอๆมันอาจจะลงมามากกว่าหมื่นจุดโซนนี้ทะลุไปเลยก็ได้ใช่ไหมเออมันอันตรายนะครับรอ confirm ก่อนจะ safe ที่สุดเนาะ โอเคนะครับตรงนี้ก็ถือว่ามีการเสียทรงขึ้นไปแล้วนะ อ่าสำหรับผมตรงนี้ก็เกิดการ CHoCH กลับขึ้นไปแล้ว ถ้าย้อนกลับลงมาเนี่ยพี่ๆก็สามารถหา buy ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเป็นผมใช่ไหมก็อาจจะประมาณแถวๆนี้ก่อนนะครับ เราก็อาจจะเข้าไปประมาณนี้แหละอ่าแล้วก็ เอส แอล ไว้ใต้นี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรา confirm นี้คือท่าที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็ค่อยลุ้นไปประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ถึงไหมอ่ะ อาจจะไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย อืม เหมือนจะตกรถนะครับ ตรงเนี้ย มันนิดหนึ่งนะครับ มันนิดหนึ่งเนาะ มันไม่ถึงโซนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล็งๆไว้แถวๆนี้แหละ ถ้ามาก็ลุ้นประมาณนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่มาโซนใหม่ดูดีมันก็สร้างไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ เป็น order block ตรงนี้มี แอล คิว พวกนี้ให้กินใกล้ๆเนาะ เป็น equal low ใช่ไหมอ่า พี่ๆก็อาจจะลุ้นตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที่ก็ได้นะครับ เราอาจจะวางไม้แบบขี้โกงไว้ก็ได้พี่ๆแบบเนี้ยอ่าเอาเข้าตรงนี้ เอส แอล ใต้โซนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็เข้าที่โซนล่าง เอส แอล ไว้ข้างล่างเลย แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามาก็ได้เทรดไม่มาก็ตกรถนะครับ มันแล้วแต่กราฟเนาะอืม แต่ทองอะครับ มันเล่นหน้า buy ไง มันได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วแหละ ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ากราฟมันติดเทรนอยู่อ่ะอันนี้มันมารับไม้แรกใช่ไหมครับ แล้วก็ลุ้นไม้แรกตรงนี้ขึ้นไปนะครับอ่ะเข้าตรงนี้ไปแล้วก็ ที พี ก็ค่อยไปหาข้างบนก็ได้ อาจจะไว้ตรงนี้ก็ได้ พวก แอล คิว พวกอะไรตรงเนี้ยนะครับ มันค่อนข้างแบบนิดนึงนะ ก็สามารถเล็งเป็น ที พี ได้นะครับ อืม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือผมอยากมาบอกประมาณนี้นะว่าอย่าไปรีบดักนะพี่ๆมันเสี่ยงนะครับ เวลาเจอกราฟแรงๆอ่ะเราอดทนหน่อยนะ ผมรู้ว่ามันมีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ บางทีเราเห็นราคามาเฮ้ยลงมาแรงแล้วนะครับ กลัวตกรถอ่ะไปรีบเข้ารีบซอยรีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีมันอาจจะลากพี่ไปต่อได้แล้วมันเสียหายหนักนะครับกำไรที่พี่ทำได้มาเนี่ยอาจจะคืนเลยอ่ะวันเดียวหายหมดเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรอ confirm แล้วค่อยเล่นเงี้ย safe กว่านะครับ ต่อมามีตรงไหนอีกเอ่อแถวๆนี้ก็น่าสนใจนะนะครับ ตรงเนี้ยเราลองมาดูว่ามันลงมากี่จุดพี่ๆประมาณ เจ็ดพัน จุดนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกเนาะตอนเราเทรดจริงเราจะไปรู้ได้ไงนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะลงมากี่จุด แต่อย่างที่ผมบอกส่วนมากมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น จุดนะครับ ถ้าพี่ๆเห็นมันลงมาแล้วเอ้ยประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น แล้วเว้ยเล็งๆไว้อย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วมันมีโซนไหนดูดีอ่าพวกนี้ไม่สนใจนะครับ ดูเป็น แอล คิว อาจจะมีโซน A ตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็ A ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับอ่ะเราอาจจะเล็งไว้ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าโอ้ยพี่ๆตอนเทรดจริงอ่ะเราจะไปมั่นใจได้ไงนะครับว่าเฮ้ยมันติดแน่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม pending แม่งเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันอันตรายไปนะเออมันอันตรายไปหน่อยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราก็แค่รอนะครับว่าเฮ้ยมันมาติดโซนไหนแล้วมี confirm เราก็ค่อยเล่นนะครับเผื่อมันไม่มีเลยอ่ะพี่ๆไม่มีเลยปิ้วรอดอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับถ้ามันไม่มีเลยก็ปล่อยมันไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะเล็งประมาณสองที่นี้เนาะตรงนี้ เจ็ดพัน แล้วใช่ไหมครับ อ่าถ้ามาถึงประมาณนี้ก็โอเคนะเนี่ยประมาณแบบ หนึ่งหมื่น พอดีอะนะครับเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะติดตรงไหนเนาะรอ confirm เอานะครับรอ confirm ที่ เอ็ม ห้า ได้เลยนะครับ เอ็ม ห้า ถ้าเบรกแง่งแรกก็ตรงนี้นะเพราะว่าพวกนี้มันเป็น inside bar มันไม่ใช่แง่งที่แท้จริงนะครับก็อาจจะไปรอเบรกข้างบนเลยเนาะค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ อืม ถ้า safe สุดยังไงก็ต้องรอเบรกก่อนนะครับถ้า safe สุดยังไงก็ต้องรอเบรกไปประมาณนี้ก่อน นะครับแต่ว่ามันมีท่าที่หกผมอยู่อะนะครับจริงๆถ้าเราจะเล่นเลยมันก็อาจจะลองได้ตรงนี้แหละ อ่าแบบบางทีเบรกไปก่อนเลยย่อมาเราค่อย buy นะครับหรือบางทีมันลงมาเลยมันก็พอจะ buy ได้ นะครับมันก็พอจะ buy ได้นะ อืม ไอ้พวกนี้ก็อาจจะต้องลองลุ้นหน่อยมันค่อนข้างแบบว่าเสี่ยงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเรา มีความรู้หรือว่าพี่มีท่าอื่นๆเงี้ยพี่ก็เอามาใช้ได้นะครับหรือบางคนอาจจะเห็นเฮ้ยชนโซนปุ๊บ เกิด price action buy เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมี นะครับเอ้ยจริงๆมันมีตรงนี้ด้วย มันมีแถวๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับท่าที่สามอยู่ผมไม่เห็นเมื่อกี้นะครับไปรอ confirm ก็เลยได้ข้างบนเนาะ โอเคนะครับตรงนี้ถ้าเล่นก็อาจจะได้นะแต่ถ้าใครรอ CHoCH เลยจะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูหน่อย รอเบรกเป็น CHoCH ย้อนกลับลงมาถ้าย้อนกลับลงมารอตรงไหนนะครับก็อาจจะแถวๆนี้ไหม อ่าก็อาจจะแถวๆนี้นะครับถ้าแพ้อ่ะถ้าแพ้ก็ข้างล่างเลย อ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะย้อนลงมาหรือเปล่านะครับ อืมข้างบนนี้ข้างบนนี้ก็อาจจะลองได้นะพี่ๆแต่ว่าผมเห็นเหมือนมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็น equal low ผมเลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ถ้าเป็นผมผมน่าจะรอประมาณสองที่เนี้ยถ้าตกรถก็คือตกรถไปเลยนะครับ อ่ะโอเคลองลุ้นหน่อย มาหรือเปล่า อืมไม่น่าไม่น่ามาแล้วหรือเปล่านะครับน่าจะไปแล้วแบบนี้คือรอ confirm แบบ safe safe จะตกรถนะครับแต่ถ้าพี่รอเอ่อ price action นะครับหรือว่ามีท่าเทรดอื่นๆก็อาจจะได้ขึ้นรถตรงนี้ไป เนาะอืมอันนี้แล้วแต่ละนะครับว่าแต่ละคนมีท่าเทรดอะไรยังไงของตัวเองบ้าง นะครับแล้วก็ช็อตสุดท้ายเดี๋ยวผมลองพาไปดูไอ้หน้าสุดตรงนู้นก็ได้นะ อ่าจริงๆอย่างเงี้ยก็ลงมาเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูดิ อ่ะประมาณ เจ็ดพัน เหมือนกันเนาะ นะครับเนี่ย high low high ใหม่ย้อนกลับลงมาเฮ้ย เจ็ดพัน จุดพอดีนะครับเข้าโซนแรกพวกนี้ปุ๊บก็ค่อยหา buy กลับขึ้นไปและอย่างที่ผมบอกว่าถ้าพี่ๆเห็นมันลงมาแรงนะครับไม่อยาก pending ก็รอ confirm ก็ได้ นะครับใน low time frame มันก็น่าจะมีทรงขึ้นอยู่ อ่ามันก็น่าจะมีทรงขึ้นพี่ๆก็ค่อย buy ขึ้นไปนะครับประมาณนี้เนี่ยมันมีเรื่อยๆนะครับไอเหตุการณ์ที่มันทุบแรงๆพวกเนี้ย ตรงนี้ถ้าดูโซนมันจะเป็นไส้เทียนสดใหม่เนาะถ้าของ เอช สี่ นะ อืมถ้าของ เอช สี่ ตรงนี้มันจะเป็นไส้เทียนสดใหม่นะครับแต่ถามว่าผมจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมเนี่ยอ่าสมมติถ้าเรารอแล้วเราเห็นประมาณเนี้ย เอ่อมีไส้เทียนสดใหม่ตรงนี้หนึ่งที่นะครับ แล้วก็มี order block เกรด A ตรงนี้หนึ่งที่ เรารู้แล้วแหละว่าเฮ้ยกราฟมันลงมาแรงพี่ๆมันจะติดโซนไหนวะ อ่ามันจะติดโซนไหนนะครับ อย่างที่ผมบอกพี่ก็ต้องมาดูว่าค่าเฉลี่ยของมันเนี้ย มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หมื่น จุดในการแบบลงมาแรงๆครั้งหนึ่งนะ อ่าอันนี้เราลองมาดูว่าประมาณเท่าไหร่ละ โอเค ตอนนี้มันประมาณ เก้าพัน ละนะครับ หมายความว่าถ้าอนาคตพี่ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ผมแชร์ให้ฟัง พี่คิดว่ามันจะมาหยุดที่โซนแรกหรือเลยไปโซนล่างนะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ย อย่างที่บอก เจ็ดพัน ถึง หมื่น ใช่ไหม หมายความว่ามันมีโอกาสสูงมากๆที่น่าจะมาจบโซนแรก เพราะโซนแรกมัน หมื่น นะครับ ถ้ามันจะไปโซนล่าง มัน หมื่นสามพัน มันไม่ค่อยเจออืมผมผมไม่ค่อยเจอนะแบบ แต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ไปแบบเอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เข้าเลย ไม่ เราจะรอ confirm ก่อน ถ้ามีเราค่อยเล่น ถ้าไม่มีเรายอมตกรถนะพี่ๆ โอเคไหมครับ อ่า ถ้ามันมาถึงมี confirm ไหมเราก็ค่อยเข้าไปดู เอ็ม ห้า นะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ย ผมทำให้ดูมาเรื่อยๆเมื่อกี้ครับ ผมใช้ เอ็ม ห้า ก่อนตลอดนะครับ เพราะว่า เอ็ม ห้า เนี่ยรายละเอียดมันจะเยอะกว่า เอ็ม สิบห้า เราจะได้เห็นอะไรมากกว่านะครับ แต่บางครั้งเรารอ เอ็ม สิบห้า เนี่ย มันอาจจะทำให้เราตกหล่นรายละเอียดบางอย่างได้นะครับ step แรกผมเลยจะรอที่ เอ็ม ห้า ก่อนนะครับ เอ็ม ห้า มาถึงโซนแล้วเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปได้เนาะ อ่าเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปได้ปุ๊บมองเป็น CHoCH เลย อันนี้น่าจะท่าที่สองนะครับ ลงมาถ้า buy ตรงไหน ก็อาจจะเป็นแถวๆนี้หนึ่งที่นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยมี confirm ปุ๊บย้อนลงมาแล้วก็ค่อยหา buy พวกนี้ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครยังไม่นอนนะครับ หรือว่าใคร pending order ไว้ก็อาจจะได้นะ แต่มันอันเนี้ยผมไม่ได้เทรดนะครับ เพราะว่ามันมาตอนตีห้าพี่ๆตรงเนี้ย อืม มันมาตอนตีห้าผมไม่ได้ pending ไม่ได้เห็นโซนอะไรไว้ กว่ามันจะสร้างนี่ก็ตีหนึ่งตีสองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมทำยังไง ถ้าสมมุติว่าเราตกรถจังหวะแรกพวกเนี้ยครับ เราก็ค่อยไปหาตามจังหวะหลังก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ย ตรงนี้ตกรถไปสมมุติว่าเอาสตาร์ทเจ็ดโมงนะอ่าเพราะว่าผมจะชอบตื่นประมาณเจ็ดโมงเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเห็นอะไรนะครับเจ็ดโมงมันคือ Asia session ของเราเนาะอ่ะประมาณแถวๆนี้นะครับ อีกแท่งหนึ่งปุ๊บโอเค ตื่นมาเราเห็นภาพนี้แล้ว อืม ตื่นมาเราเห็นภาพนี้แล้วเอ้ยตกรถตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เข้าเนาะไม่ทันนะครับเท่ากับว่าเราจะเทรดต่อเราต้องทำยังไง เราก็ค่อยมาดูใหม่นะครับ ว่าเฮ้ยแล้วโซนไหนล่ะที่มันดูดีสำหรับผมนะครับ มันก็จะมีโซนล่างตรงนี้ที่ยังดูดีอยู่ยังสดใหม่ตรงนี้อยู่หนึ่งที่นะครับ แต่มันก็มีตรงนี้ที่เป็นไส้เทียนสดใหม่ด้วยเหมือนกันตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะตามน้ำขึ้นไปเนี่ย ผมก็จะเทรดสองโซนนี้นะครับ ตรงเนี้ยอ่ะเราก็มาลุ้นตรงนี้หนึ่งไม้นะครับ เอส แอล จริงๆ ถ้าใครจะรีดก็ไว้ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าใครอยาก safe safe หน่อยผมว่าทำแบบนี้มันจะ safe กว่านะครับอ่า เอส แอล แบบขี้โกงไปเนาะถ้าไม้แรกของเราแพ้ไม้ที่สองตรงนี้ก็จะได้เปิดไป พี่ๆก็ลุ้นมาประมาณนี้นะครับ ถ้าแพ้สองไม้นี้เราก็พักก่อน นะครับ พักก่อนเดี๋ยวแบบรอฟอร์มใหม่มันขึ้นสมมุตินะ ถ้าตรงเนี้ยมันแพ้นะครับ แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหกหมดใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะรอมันสร้างฟอร์มใหม่ขึ้น แล้วผมก็ค่อยมาตามพวกเนี้ยก็ได้ ใจเย็นๆแล้วค่อยเล่น แต่ถ้าเราไม่เจอนะครับ พี่ๆมันไหลไปเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปเลย อ่ะ อย่างนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันโซนล่างก็ได้ใช่ไหมครับ อืม เพราะฉะนั้นอันนี้คือแผนสำรองนะ พี่ๆต้องฝึกวางแผนสำรองไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีแผนสำรองเนี่ย บางทีสถานการณ์จริงมันเกิดขึ้นอ่ะ เราจะคิดไม่ทันนะ โอเคไหมครับ พยายามวางแผนสำรองไว้ด้วยเนาะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของกราฟชุดเนี้ยพี่ๆ มันมาโซนแรกเนี่ยมันก็มีติดๆเด้งๆให้นิดนึงนะ แต่สุดท้ายมันก็ทุบลงไปต่อจนถึงโซนล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเราเทรดจริงตรงนี้เราจะลบมาหนึ่งนะครับ แล้วตรงเนี้ยหลังจากที่เราลบมาหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาได้ไม้ล่างตรงเนี้ยขึ้นไปแทนนะครับ ถามว่าได้ไม้ไปตรงเนี้ยพี่ๆจะ ที พี ตรงไหนก็อาจจะไปดูแบบ order block ฝั่งตรงข้ามหรือว่า แอล คิว พวกเนี้ย นะครับ ก็อาจจะเป็นแถวๆนี้ก็ได้ อาจจะเป็น order block ฝั่งตรงข้ามแถวๆนี้ก็ได้นะครับ ก็ค่อยลุ้น ที พี ขึ้นมา ประมาณนี้ อ่าแต่อย่าไปกันทุนนะ <laughs> นะครับ อย่าไปกันทุนนะ ถ้าใครกันทุนนี่โดนแล้วนะ เออ ผมถือว่าแบบเทรดจริงอะผมจะไม่ค่อยกันทุนเนาะ ผมจะกันก็ต่อเมื่อมัน ที พี หนึ่งแล้วอะไรเงี้ยพี่ๆ หรือว่าแบบเบรกไปไกลๆแล้วค่อยกันงี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันยังอยู่แรกๆอยู่อะมันยังไม่ต้องรีบนะครับ ยังไม่ต้องรีบกันเนาะ โอเคนะครับ อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ มาแค่เกือบเกือบถึง ที พี แล้วมีแรงขายตรงนี้จริงๆ ถ้าใครไม่อยากรอหรือเสียเวลาครับ เราสามารถปิดหมดตรงนี้ได้เลย นะครับ วันนั้นเหมือนผมจะเล็งไว้แถวๆ เอส อาร์ Flip ประมาณแถวๆเนี้ย อ่าแถวๆ เอส อาร์ Flip ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแผนแผนเนี้ยมันก็เป็นแผนหนึ่งที่ผมแชร์ให้กับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มไปนะครับ ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ที่มันทุบมาแรงๆอย่างเงี้ยพี่ๆ มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มือใหม่หลายๆคนนะครับ รับมือไม่ทันแล้วก็พอร์ตแตกกันไปหรือว่าเสียหายหนักนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอแชร์ trick เล็กๆน้อยๆตรงนี้ให้ละกันเนาะ ก็คือพยายามใจเย็นๆ รอ confirm แล้วค่อยเล่นก็ได้แต่ถ้าพี่มั่นใจว่าเฮ้ยมันครบ เจ็ดพัน จุดแล้วมันครบ หมื่น จุดแล้วนะครับ แล้วโซนนั้นเป็น A บวกด้วยดูดีด้วย พี่อยากเสี่ยง pending งานก๊อปได้ไหม ได้นะครับ ไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะ ถ้าคิดมาดีแล้วว่า pending ได้ พี่ก็สามารถ pending ไปเลยได้ แต่ถ้าพี่ไม่มั่นใจอะนะครับ แบบโอ๊ยลงมาแรงกลัวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็รอ confirm ก่อนก็ได้ แต่สิ่งที่ผมไม่อยากให้ทุกคนทำเลยก็คือการถัวมาเรื่อยๆนะครับ แพ้แล้วไม่ยอมแพ้อย่างเงี้ย เออแบบมันต้อง cut แล้วอะมันต้องแบบ เอส แอล แล้วอะแต่เอา เอส แอล ออกไปเลื่อน เอส แอล บ้างนะครับ ไปถัวไม้เพิ่มหวังเอาเด้ง แล้วก็จะ cut อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับ เราทำให้มันถูกต้องตั้งแต่แรก เราจะได้ไม่เหนื่อยทีหลัง โอเคไหมครับพี่ๆทุกคน เพราะฉะนั้นวันหลังในอนาคตมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ พี่ๆลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้หรือว่าปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไง Golfpy trade ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Golfpy trade ด้วยละกันนะครับพี่ๆทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ